แม้จะมีภาพความพยายามเคลียร์คัตตัดบทกระแสข่าวสองปอแยกย้ายไปสร้างดาวคนละดวงโดยคนหนึ่งไปอยู่กับพรรคที่ตั้งใหม่อีกคนยังอยู่พรรคพลังประชารัฐผ่านภาพการปิดห้องคุยกันของระหว่างพี่ใหญ่น้องเล็กบิ๊กป้อมบิ๊กตู่กว่า ยี่สิบ นาทีก่อนการประชุมครม.วันนี้แต่ก็ยังไม่อาจสยบกระแสข่าวลงไปได้ไม่แต่เพียงท่าทีพร้อมจะไม่แคร์ไม่รั้งว่าใครจะย้ายไปพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นน้องเล็กลุงตู่หรือผู้คนระดับแกนนำและสสในพลังประชารัฐของลุงป้อมที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะมีการไปสมัครพรรคใหม่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแถมวันนี้บังเอิญที่ทำเนียบดันปรากฏเงาร่างของบิ๊กตุ้ยพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเดินประกบนายกลุงตู่ร่วมกับทีมจันโอชาแถมบิ๊กตุ้ยยังมีการให้สัมภาษณ์นักข่าวทำนองว่ายินดีหากบิ๊กตู่จะมาลงเอยกับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะลุงตู่เป็นคนดีโดยบอกยังไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้ต้องให้ลุงตู่พูดเอง เมื่อถามว่าหากลุงตู่มาร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติจะถือเป็นเรื่องดีหรือไม่พีรพันธ์บอกว่าลุงตู่อยู่ที่ไหนก็ดีกับที่นั่นและไม่ได้สนใจกระแสแต่การที่คนดีๆมาทำงานให้กับบ้านเมืองถือว่าเป็นเรื่องดีถ้านายกจะมาก็พร้อมต้อนรับ ขณะที่หันมาทางสองปอนอกจากภาพปิดห้องคุยแล้วนายกลุงตู่ยังพยายามสยบกระแสการย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติโดยยืนยันว่ายังไม่มีการย้ายอะไรทั้งนั้นยังไม่มีคำตอบยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นและไม่ยอมตอบว่ามีการชวนพี่ใหญ่ลอยกระทงด้วยหรือไม่หลังจากที่เมื่อวานลุงตู่บอกว่าจะมีคำตอบถึงเรื่องอนาคตการเมืองของตนเองว่าจะเอาอย่างไรหลังจบงานเอเปก ในขณะที่เมื่อนักข่าวถามลุงป้อมว่าคุยอะไรกับน้องเล็กมีแค่ย้อนถามจะคุยเรื่องอะไรก่อนส่ายหน้าไม่ยอมตอบว่าได้คุยกับบิ๊กตู่เรื่องย้ายไปพรรครวมไทยสร้างชาติให้ชัดเจนแล้วหรือไม่ เรียกว่าแม้ลุงตู่จะตอบปัดแบบสยบกระแสการแยกวงจากพรรคพี่ใหญ่ไปพรรคที่แรมโบ้อีสานเคยบอกช่วงนั้นถึงเหตุผลว่ามีการคุยกับบิ๊กตู่ก่อนไปจดจัดตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเพื่อ play safe รองรับการเลือกตั้งหากพลังประชารัฐไม่เสนอชื่อลุงตู่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเหตุเพราะห้วงก่อนหน้านั้นลุงตู่ถูกกดดันที่แรมโบ้เปรียบเทียบว่าเหมือนถูกบีบไข่จากนักการเมืองในพรรคพลังประชารัฐจึงต้องหาทางหนีทีไล่ไว้ให้ลุงตู่ตัดสินใจต่อไป เพราะแม้ว่าจะยังคงเชื่อมั่นความสัมพันธ์เหนียวแน่นของพี่น้องสามปอแต่สิ่งที่กังวลคือเกมการเมืองของนักการเมืองที่เคี่ยวลากดินหากแต่หน้าปัดการเมืองก็ยังมีแรงกระเพื่อมจากข่าวการกำหนดไทม์ไลน์การเมืองที่เชื่อมโยงกับสถานการณ์ประชุมสภาการพิจารณาพรบกัญชาในสัปดาห์นี้ที่กำลังเกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์ที่ว่ากันว่าภาพการย้ายพรรคจะชัดเจนหลังจากสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมไปถึงช่วงหลังงานเอเปกสัปดาห์หน้าที่ลุงตู่รับปากจะบอกถึงอนาคตการเมืองของตนเองว่าจะเอาอย่างไรซึ่งเป็นจังหวะที่มีข่าวช่วงนี้ว่าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนจะมีคนระดับ วี ไอ พี รวมถึงรัฐมนตรีสสจากพลังประชารัฐย้ายไปเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งในสัปดาห์เดียวกันวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยพรป.พรรคการเมืองที่มีเชื่อมไปถึงกระแสข่าวอีกสายที่ออกมาทำนองหลังจากนั้นอาจมีการปรับครม.ในต้นสัปดาห์ถัดไปโดยครม.จะผ่านกระบวนการขั้นตอนเสร็จสรรพและจากนั้นนายกลุงตู่อาจกดปุ่มยุบสภาในห้วงต้นเดือนธันวาคม หกห้า โดยนักสังเกตการณ์การเมืองประเมินว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือไม่ยังต้องลุ้นกันแบบยาวๆเช่นกัน